กรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เราทำความดีด้วยหัวใจ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เวลา 09:00 พันโทพัศวีร์ โปชะดา ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 152 มอบหมายให้
แม้เราเกิด แตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ
ฝ่ายกิจการพลเรือน
ใจตรงกัน ผูกพันด้วยสามัคคี
กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 152 นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วย
รวมกายใจ เมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณี
ร่วมกับประชาชนจิตอาสา
ล้วนมีไม่เคยจืดจาง
พัฒนา ทำความสะอาดวัดนิโคธาวาสเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาส
เพราะเราเกิด มาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทาง
เป็นเดือนมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
บรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง
ณวัดนิโครธาวาสหมู่
เดินตามทาง
6 ตำบลวังพญา
ของคนสู้จนสุดแร
อำเภอรามัน จังหวัดยะลา
ง
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด
เรา คนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน